ขอบพระคุณนะอ่าตอนเย็นก็มาขับพบกับน้องทรัพย์มงคลนะคะ ตอนนี้ตาก็กำลังพาน้องทรัพย์มงคลอาบน้ำนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เอ็นดูน้องทรัพย์มงคลได้ซื้อไฟโหลดไฟมาให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่เอ็นดูน้องทรัพย์มงคลนะคะ ได้ซื้อหลอดไฟมาให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ มีอายุมั่นขวัญยืน จะได้มีเจ็บป่วยไข้นะคะทำกิจการใดก็ขอให้ท่านรุ่งเรืองนะคะ รุ่งเรืองแล้วก็รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ สวยแล้วก็สวยอีกนะคะ รวยแล้วก็รวยอีกค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับหลอดไฟนะคะสำหรับหลอดไฟที่ ได้เอามาให้น้องนะคะ ที่เอ็นดูน้องนะคะ ที่เอ็นดูน้องแล้วก็ได้เอาหลอดไฟมาให้น้องนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
เอาครับ ถอย ถอย
คุณตาก็ต้องเสียงดังหน่อยนะคะ
ถอยมา
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่หันกลับถอยถอยเร็ว
ถอย
ดุน ดุนถอย ถอยก่อนแล้วมงคลถอยไปถูตัวแล้ว
ถอย
เนี่ยดูเขาทำเฉยเลยนะคะ
เวนถอย
ไม่สนใจเลยนะคะ
ถอยมา
เสียงค่อยไม่สนใจเลยนะคะ ต้องใช้เสียงดังน้องถึงจะเชื่อฟังดูเอาดึงเข้าไป
ถู
อ่ะถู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  ถู ถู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 เออเอาถูเข้าไป ถู แน่ไปอีกแล้ว
ถอย เวน
นี่ก็ป่ากล้วยนะคะ
เฮ้ย
ต้นกล้วยที่ปลูกเอาไว้นะคะไม่รู้เป็นไรค่ะเริ่มต้นก็เริ่มตายแล้วนะคะ
ถอย ถอย ถู ถอย เฮ้ย ถอย
คุณตาเขาต้องใช้เสียงดังหน่อยนะคะไม่เคยเชื่อฟังเลยถ้าเสียงค่อยแล้วไม่ยอมฟังเลยนะคะ ต้องให้เสียงดังเขาจะถึงจะเชื่อฟังนะคะ
มา มา
นี่ก็ต้นไผ่นะคะ ต้นไผ่ค่ะ มงคล
โอยมา
ตาเรียกเสียงดังเท่าไหร่ก็ไม่ยอมถอยนะคะ
โอ้ย ปีนมา
ต้องเสียงดังถึงจะเชื่อฟัง
ฮะ
อืม
ปีน
อืมเวลาให้ถูก็ไม่ถูนะคะ พอที่จะนี่เรียกไปก็ถู ชอบทำให้เสียงใช้เสียงดังอยู่ตลอดเลยนะคะน้องทรัพย์มงคล เขาจะเป็นเด็กที่ดื้อหน่อยนะคะคุณแม่คุณพ่อคะ ไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่นะคะถ้าเราพูดเสียงค่อยกับเขานะคะ เราก็ต้องใช้เสียงดังกับเขานะคะ
โอ้
ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วไม่ฟังเสียงแล้วไปรีบไปแล้ว เดินไปอย่างเร็วเลยนะคะเดินไปอย่างเร็วเลย ไม่รีบรอช้า ช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยจ้าสุดหล่อเดินเร็วจังเลย
ปีน โอ้ย
แวะตรงนู้นแวะตรงนี้ตลอดเลยนะ
โอ้ย ปีนมา
ตาก็ต้องใช้เสียงดังนะคะ
เอา เอา เอา
ไปแล้วจ้าไปแล้วเดินอย่างรวดเร็วเลยนะจ๊ะ ก็ตามกันไปเนาะที่ผูกน้องค่ะ นี่ก็เป็น แค่นะ ส่วนนี้หญ้าก็ตัดหมดแล้วนะคะต่อไปเราก็ต้องไปตัดไกลนะคะ มาถึงที่แล้ว นี่ก็มีไก่น้อยๆเลี้ยงไก่ไว้นะคะ ตอนนี้ก็เอาน้องมาผูกเสร็จเรียบร้อยกำลังผูกนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งนะคะสำหรับหลอดไฟนะคะ ที่เอ็นดูน้อง เอาหลอดไฟมาให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอให้คุณแม่คุณพ่อนะคะ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ อย่าได้มีเจ็บป่วยไข้นะคะทำกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรืองนะคะ รุ่งเรืองแล้วก็รุ่งเรืองยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ก็ มะเขือก็เริ่มจะเหี่ยวแห้งแล้วนะคะ เริ่มเหี่ยวแห้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ที่สองนะคะ เป็นยออยู่ข้างๆบ้านปลูกไว้นะคะ บริเวณตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ นี่ก็มะละกอนะคะ มีทั้งพริกนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะ เริ่มจะกระสูญพันธุ์แล้วนะคะ เพราะเป็นเพลี้ยขึ้นเต็มเลยนะคะโอ้โหพริกดกมากเลยนะคะ พริกดกมากเลยนะคะ นะมะเขือก็เริ่มจะเพลี้ยขึ้นนะคะ เพลี้ยขึ้นแล้วนะคะ ก็มะละกอนะคะกำลังออกลูกนะคะมะละกอ ต้นก็เริ่มจะตาย ต้นไผ่ ข้างๆก็มีต้นไผ่นะคะ ปลูกเอาไว้นะคะ นี่ก็น้องทรัพย์มงคลค่ะ เริ่มจะมืดสลัวสลัวแล้วนะคะ ข้างๆก็มีต้นกล้วยมีต้นอะไรปลูกเอาไว้ค่ะ สองสาวก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ สวยก่อนเร็ว สวยก่อน มงคล อ้าวสวยหรือยัง ขอบคุณครับเร็ว ขอบคุณก่อนเร็ว เน่เน่เน่ มงคล เร็ว มงคล สวยสวย สวยสวยก่อน เร็ว สวยสวย สวยสวยหรือยัง สวย เร็ว สวยสวย สวยสวย สวยสวยก่อนครับ ครับ เสียงด้วยขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณคุณแม่คุณ พ่อนะคะ ที่เอาหลอดไฟเอ็นดูน้อง เอาหลอดไฟมาให้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ